เอ๊ะแม่บอกให้หนูออกไปห่างๆแม่เพราะแม่ คือแม่ไม่ชอบเลยนะแม่รับประทานอะไรอยู่แล้วมันขนหนูมันจะเข้ามาเนี่ย หนูเข้าใจคุณแม่ไหมคะ ตามหลักเกณฑ์ของชุมชนดูข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ดูนะคะดูค่ะ หลักเกณฑ์อะไรคะคุณขา อ้าว เดี๋ยวแค่ครึ่งชั่วโมงพอ จากว่าอะไรแค่ครึ่งชั่วโมงพอ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวจะเอาไปลงตรงคลิป short น่ะมันจะได้มีชั่วโมงหน่อยนึง เพราะว่าอย่างนี้ไม่มีคนเข้ามาดูไงเอาไปเสียบเอาไปเสริมตรงหน่อยนั้นหน่อยนึง คิดจะไลฟ์ให้มันดูดีกว่านี้แต่ว่า ยังตั้งช่องไม่ได้เลยช่องกำลังคิดตั้งช่องใหม่ตั้งช่องอยู่ ยังค้างอยู่อ่ะยังไม่ได้ ตกแต่ง ก็ก่อนปีใหม่จะตกแต่งให้เรียบร้อยเลยช่อง ไม่มีเวลาทำ ดินสอเขียนคิ้วอันนี้มันเหมือนชินจังเลยจริงๆ <laughs> เขียนแล้วเหมือนชินจังจริงใส่นิดเดียว ปาดนิดเดียวมันติดเลยมันดีมากเลยอ่ะมันดีเกินอ่ะมันดีอ่ะ ไม่ต้องถือเลยอ่ะแต่ว่ามัน ดำเป็น แต่ว่ามันก็เป็นรูปคิ้วนะแต่ว่าไม่ได้เสริมอะไรให้มันมากกว่านี้แต่ว่ามันดำอ่ะมันเป็นสีดำอ่ะ ซื้อสีน้ำตาลมันกลายเป็นสีดำอ่ะ มันน้ำตาลเข้มอ่ะ จะทิ้งซะก็ไม่ได้เสียดายตังค์ ซื้อมาแล้วก็ใช้ให้มันหมด <laughs> คุยกันนะ เดี๋ยวอีก2 นาทีนะอีก2 นาทีจะลงแล้วนะคะ เพราะว่าเรา นานไปก็มีเพื่อนมาคนเดียวอ่ะอย่างมากก็2 คน3 คนอ่ะไม่เกิน5 คน ไลฟ์ทีเดี๋ยวนี้นะ แต่ขอให้เป็นแบบ อยู่ยาวๆอยู่นานๆน่ะถึงแม้จะคน2 คนนะอยู่ยาวๆอยู่นานๆอยู่จนจบ30 นาที อันนั้นถือว่าโอเคแล้วล่ะ เพราะว่าถึงการประเมินน่ะประเมินขึ้นมาเนี่ย YouTube ประเมินให้ขึ้นมามันเป็นสีเขียวมันขึ้นเป็นสีเขียวอะมันบอกโอเคอะดีดีดีเพราะดูยาวดูไม่ได้ดูที่ว่าคนเข้ามาเยอะดูที่ว่าคลิปมันยาวหรือเปล่าคนดูยาวไหมอะไรเงี้ย ดูจนจบคลิปไหมอะไรเงี้ย5 คนดู5 คนดูจบคลิปทุกทั้ง5 คนกับว่า 10 คน กดผ่านกดผ่านนะ5 คนดูจบคลิปดีกว่านะหรือ2 คน3 คนดีกว่า อืม <laughs> คุยกันนะคุยกันไม่ดูก็ไม่เป็นไร เอาไว้เดี๋ยวไปลงในนั้นเสริม แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะทำอะไรใหม่ จะไลฟ์แบบไหนทำแบบไหนกำลังคิดอยู่อะอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงอะ เพราะว่าตรงนี้รู้สึกมันไม่ work <laughs> เล่าให้ฟังเนาะ คุยกันไป วันนี้มากี่โมงเนี่ย29เหลืออีก5 นาทีนะเหลือ เดี๋ยวลงแล้วนะคะเดี๋ยวลงแล้วนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวลงแล้วนะคะจะได้ไปพักผ่อนกัน30แล้วนะคะแค่30พอนะคะ จริงๆว่าจะไลฟ์ตอนกลางคืนด้วยแต่ว่า เอาไว้ก่อนแล้วกันเพราะยังไม่ได้วางเลยว่าจะ คือการมาไลฟ์เนี่ยเราต้องรู้ด้วยนะว่าเราจะคุยอะไรเราอยากคุยอะไรหรืออะไรอยู่ดีมาไลฟ์แล้วมานั่ง เคยมานั่งมองนั่งยิ้มเฉยๆมัน <giggles> เกรงใจ <chuckles> ถึงแม้จะไม่มีคนดูก็ตามอะแต่บางทีเราตัดคลิปมาเนี่ยคลิปเราจะต้องมีพูดอะไรให้มันเป็นสาระด้วยอะใช่ไหมคะ <chuckles> ตัดคลิปมาไม่มีอะไรเลยนั่ง <laughs> โอเคขำตัวเองด้วยแหละ <chuckles> ตัดคลิปมาก็ต้องให้มันแบบมีสาระนิดหนึ่งอะไรเงี้ย <chuckles> ไม่ใช่ <chuckles> นั่งยิ้มอยู่อย่างเดียวเงี้ยมันก็เนาะ เราก็รู้สึกอะนะเราดูคลิปใครเราก็รู้สึกอะเนาะเปิดมา <laughs> ขอลงนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะ <chuckles> วันนี้ไม่มันมัวๆยังไงไม่รู้เนาะแต่ก็ช่างมันเถอะ อย่าไปอะไรกับมันเยอะเลยโลกนี้ เดี๋ยวก่อน